หอยจะหอย หอยออนไลน์ ขายจะขาย หอยเบรกแตก
ไม่ได้เก่งแค่จับไมค์หน้าเวที เพราะลีลาก้นครัวของอัมพรแหวนเพชรในวันที่กลับมาทำมื้อเที่ยงให้คุณแม่ที่นอนป่วยมาข้ามปี ก็นับว่าเป็นงานถนัดของลูกทุ่งเจ้าของเสียงหวานค่ะ กับข้าวที่ทำคัดสรรมาจากท้องทุ่งรอบบ้านดอนในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีเชื้อสายไทยทรงดำ พูดภาษาถิ่นกินแกงพื้นบ้าน มีปลาร้าเป็นเครื่องปรุง เพิ่มรสให้กับแกงหอยขมหม้อเล็ก สูตรเฉพาะของบ้านอัมพรแหวนเพชรค่ะ
อย่างปีใหม่เนี่ยก็จะมีงานเคาน์ดงเคาน์ดาวน์ อะไรอย่างเงี้ย งาน ต เอ่อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยังไงมันก็ต้องมีงานอยู่แล้ว แต่ปีเนี้ยก็คือแบบเงียบสนิท <chuckles> เงียบสนิทเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออ กลับบ้านดีกว่า เพราะว่า เอ่อ อย่างคนอื่นเขาอาจจะอยากไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ แต่ว่า ณ ตอนเนี้ยคือโควิดก็ระบาด เราไม่รู้จะไปไหน แล้วไม่รู้จะ เอ่อ ไปแล้วจะพาแบบติดโรค หรืออะไรแบบมาสู่แม่บ้างหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ไปไหนดีกว่า กลับมาดูแลแม่ดีกว่า ถ้ามีเวลา
สั่งก็บอก inbox เข้ามา อย่ารอช้า รีบมาอุดหนุน แซ่บหลายๆเลยไม่
มาบ้านพี่อัมพรแหวนเพชรนะคะ เจ้าของเพลงหอยออนไลน์ในชีวิตจริงตอนนี้ก็เจอทั้งหอยเจอทั้งปูค่ะ มีปูอยู่เยอะแบบนี้เพราะว่ารอบๆบ้านนะคะ ตอนนี้ชาวบ้านเขาหาได้เยอะเลยทั้งกุ้งหอยปูปลา เรียกว่าเอามาฝากที่บ้านอัมพรแบบนี้เจออะไรคะเนี่ย
เจอดองสิคะ
เจอดองสิคะ ปูขาเจอดองนะคะ
เจอดองค่ะ <chuckles>
เรียกว่าทั้งทำไว้กินด้วยแล้วก็อาจจะขายได้ด้วยใช่ไหมคะ
ขายได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อะไรที่เป็นเงินตอนนี้ก็ทำทั้งหมดเลยนะคะ โอ้บนโต๊ะรู้สึกว่าจะพร้อมแซ่บแล้วนะคะเนี่ย
พร้อมแซ่บเลยค่ะต้องต้อง
มีอะไรอยู่บ้างคะ
ต้องบีบมะนาวนะคะถึงจะอร่อย
อ๋อ เดี๋ยวต้องรอชิมนะคะ
อา ค่ะ
ดิฉันจองกุ้งฝอยต้มเค็ม
<chuckles>
ช่วงวันหยุดยาวปีใหม่มีงานเข้ามาเพียงงานเดียวค่ะ เวลาที่เหลือของอัมพรแหวนเพชรเลยยกให้คุณแม่ทั้งหมด และการกลับมาบ้านทุกครั้งเท่ากับชาร์จแบตให้ตัวเอง ยิ่งในช่วงเวลาที่คาดหวังกับงานหน้าเวทีไม่ได้ค่ะ ทำให้ทั้งปีที่ผ่านมาอัมพรแหวนเพชรต้องเป็นแม่ค้าออนไลน์สู้ชีวิต จนไปเข้าตานักแต่งเพลง ส่งเพลงมาให้ร้องแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นที่มาของเพลงหอยออนไลน์กับเพลงขอบคุณความจน ที่มีลูกสาวมากำกับถ่ายทำตัดต่อมิวสิกวิดีโอให้ เพื่อลดต้นทุนผลิตเพลง รับกับการทำงานเพลงในยุครัดเข็มขัดค่ะ
คิดว่าเราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายอมแพ้ อย่างแม่เนี่ย ตอนนี้แกก็ป่วยเป็นปีแล้วที่ว่าเป็นงูสวัดเนี่ย มันแบบต้องใช้ ใช้จ่ายเยอะขึ้น แต่ถ้าเราแบบว่าเราไม่ทำอะไรเลย แบบ อ งานก็ไม่มี งานคอนเสิร์ตไม่มี แล้วเรายิ่งไม่ทำอะไรเลย เงินที่เราสะสมมาเก็บมาทุกวันเนี่ยมันก็หมดได้ ใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบ เออ ทำทุกอย่างที่มัน อืม เป็นรายได้เข้าครอบครัว เพื่อแบบ อย่างพี่สาวก็ตกงาน เพราะโควิด ก็เผอิญแม่ก็ป่วยก็เลยได้มีโอกาสมาดูแลแม่แทนเรา
ถูกผิดเป็นครูทำให้เรียนรู้
คติชีวิตของอัมพร แหวนเพชรในการเริ่มปีใหม่นี้พยายามให้สติเป็นเครื่องนำทาง และทำทุกอย่างที่ไม่เกินตัว พร้อมให้กำลังใจตัวเองเดินต่อ เพราะมีครอบครัวใหญ่เป็นคนข้างหลังที่ต้องดูแล มีแผนทำเพลงใหม่ให้เป็นผลงานตั้งแต่ต้นปี แต่เปลี่ยนแนวจากหวานๆช้าๆ เป็นเพลงเร็วสนุกๆค่ะ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงานค่ะ
แค่ศูนย์กระเป๋าตังค์ไม่เคยอุ่น ต้นทุนชีวิตมีต่ำ